ยังไม่หมดค่ะพี่แบงค์ยังมีอะไรให้ขนลุกอีกค่ะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ จริงเปล่า
คืออย่างนี้เรื่องราวของสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยที่เราเคยนำเสนอไปนะคะก็จะมีแบบบุกไปตามบ้านตามรีสอร์ทอะไรต่างๆถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ
แต่วันนี้นะคะมีเรื่องราวของสัตว์เลื้อยคลานมานำเสนอเหมือนกัน
ฮะ
น้องนะคะบุกไปที่สำนักงานอบตเลย
เฮ้ย
ทำเอาเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ที่แตกกระเจิง
ไปขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่เปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปขอความช่วยเหลือหรือไปทำอะไรไปดูภาพพร้อมกันค่ะ
ติดต่องานอะไรเงี้ย <laughs> ตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
ดูพร้อมกันเลย
โอ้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 โห
ดันมาข้างหลังอะค่ะ
แล้วใครเปิดประตูไว้
ไม่มีมันดันมา
มันดันมา
ใช่มันดัน
ว้าย ว้าย สี่สี่
โอ้โหแม่เจ้า
เป็นยังไงคะพี่แบงค์คือตัวใหญ่มากและดูหางเหิง
โอ้โห ตัวใหญ่มากฮะดูแล้วก็แลบลิ้นเมื่อกี้อื้อหือยาวได้สัก
น่ากลัวก็เออก็เนี่ยแหละค่ะ
สักฟุตได้มั้งเนี่ยเฉพาะลิ้นนะเฉพาะลิ้นนะ
เฉพาะลิ้นใช่ไหมคะเนี่ยทำเอาเจ้าหน้าที่
ใช่ที่แลบลิ้นออกมา
ร้องเสียงหลงเลยทีเดียวกลัวเพราะตัวใหญ่ไม่ก็ไม่เคยมีใครเจอขนาดนี้มาก่อนอ่ะเออ
โอ้โห เอาดีดีดูเจ้าหน้าที่ดิขนาดถ่ายภาพยังไม่กล้าเข้าไปใกล้เมื่อกี้ซูม่ไงซูมจนแบบภาพแตกอ่ะเออ
ใช เออ แล้วนี่น้องเข้ามาได้ยังไงนะคะ นี่ใครเจอก็ต้องช็อกแล้วค่ะซึ่งคลิปนี้นะคะ
ครับ
มีคุณพี่คนหนึ่งนี่แหละเป็นเจ้าหน้าที่เขาถ่ายเอาไว้ได้ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเกิดขึ้นที่หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ เขาก็ถ่ายไอ้เจ้าน้องตัวเงินตัวทองเนี่ยแหละ
ครับ อือหือ
ตัวยาวในเกือบสองเมตรที่บุกเข้ามาสร้างความแตกตื่นตกใจให้เจ้าหน้าที่
โอ้โห
แต่โชคดีนะคะที่ทุกคนเนี่ยพากันปิดประตูกระจก
ครับ
เพื่อไม่ให้เจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้เนี่ยเข้าไปถึงโต๊ะทำงานไง
ก็คือขังน้องไว้ในออฟฟิศ
ใช่แล้ว
ในสำนักงาน
เออในสำนักงานแต่ทุกๆคนก็อยู่ข้างนอกในห้องทำงานอะไรอย่างนี้ก็ถ่ายกันก็คือตกใจแหละกลัวไปแล้วเราก็ต้องวิ่งหนีแตกกระเจิงอะค่ะ
ตัวเองอยู่ข้างนอก <laughs> ครับ ครับ
เหมือนดูท่าทางแล้วนะน้องเหมือนแบบว่าเออพยายามจะหาทางออก แต่ก็ไม่รู้จะออกทางไหนไง
ก็
งงไงหลง
ก็ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่กรีดร้องอย่างนี้คงนึกว่าเอ๊ะสงสัยมาช่วยเขาหรือเปล่า
หรือเปล่า
ก็คานไปหาไงพอยิ่งคานไปหาเจ้าหน้าที่ก็ส่งเสียงร้องลั่นสำนักงานแบบนี้
เออก็เลยไม่รู้ไงเอ๊ะจะยังไงจะช่วยหรือเปล่านั่นน่ะสิคะ
ครับ
จากนั้นไม่นานนะคะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอบตเนี่ยก็รีบเข้ามาต้อนไล่ออกจากสำนักงาน
อ๋อ
ออกไปทางด้านหลังของอบตซึ่งอยู่ติดกับคลอง
ครับ
จากนั้นค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถามเจ้าของคลิปเลยเขาก็เล่าให้ฟังว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่อบตเกือบสิบคนที่กำลังทำงานกันอยู่เนี่ย
โอ้โห ครับ
จู่ๆเนี่ยก็พากันร้องเสียงหลงเมื่อเจอเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้แหละค่ะบุกเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ไม่รู้ด้วยน้องมาจากไหน
โอ้โห
ซึ่งเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ตัวเงินตัวทองหรือแม้กระทั่งงูต่างๆเนี่ยคลานเข้ามา
<laughs> ครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีมาแล้วหลายครั้งแต่
เออ
ไม่เคยเจอครั้งไหนตัวใหญ่เท่าครั้งนี้มาก่อน
อบต.ไม่ใช่สวนสัตว์นะครับน้องๆทั้งหลายก็ไม่ต้องคลานมาก็ได้
น้องอาจจะหิวหรืออะไรต่างๆนะคะ
<laughs>
ส่วนสาเหตุที่เข้ามาได้นั้นนะเขาบอกว่าน่าจะมาจากสำนักงานอบต.แห่งนี้เนี่ยพื้นที่โดยรอบเป็นป่าชุมชน
อ๋อ อ่านี่มีสิทธิ์มีสิทธิ์นะครับ
เออแล้วก็มีแหล่งน้ำประกอบกับระหว่างอาคารของสำนักงานตรงกลางเนี่ยมีช่องว่างให้พนักพนักงานเดินเข้าออกตัวอาคาร
ครับ
ซึ่งเป็นอาคารชั้นเดียวติดพื้น
อ๋อ
จึงอาจจะทำให้สัตว์เลื้อยคลานพวกนี้เนี่ยเข้ามาในพื้นที่ได้
โอ้
และวันเกิดเหตุค่ะก็คาดว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งเนี่ยแหละลืมปิดประตูหรือเปล่าจึงทำให้เจ้าตัวเงินตัวทองเนี่ยบุกเข้ามาอย่างที่ปรากฏตามคลิปเนี่ยแหละ
เออ แล้วมันเข้าไปได้ยังไงแล้วไม่มีใครเห็นล่ะมันตัวมันไม่ได้ตัวแบบเล็กตัวน้อยนะตัวมันใหญ่เนี่ยมันต้องเห็นบ้างถ้าเรานั่งแบบนั่งทำงานเนี่ยแบบเฮ้ยอะไรอะตรงหางตาแวบไปแวบมาอะไรเงี้ย
ตัวใหญ่มาก เออ นั่นนะสิไม่รู้ว่าที่นี่มีแบบสแกนบัตรหรือเปล่าน้องสแกนอะไรเข้ามาหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นการซ้อมซ้อมเสมือนจริงไงเออลองดูความพร้อมซิว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยหรือว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของอบต.แห่งเนี้ยถ้าเกิดสัตว์เลื้อยคลานเข้ามาเนี่ยเราจะจับได้ไหมแล้วใช้เวลากี่นาทีในการควบคุมสถานการณ์นะฮะ
เออ แต่เหมือนไปหน่อยนะคะอันนี้เหมือนจริงไปหน่อย
<laughs> โอ้โหตัวใหญ่จริงฮะโอ้โหนี่ใหญ่มากๆเลยนะครับ
ค่ะ